สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะวันนี้ผมจะมานำเรียนกับอุปกรณ์ที่เราใช้กันประจำก็คือค้อนก่อสร้างนะฮะ ลักษณะนี้นะฮะ พวกหงอนพวกอะไรนี่ก็จะครบสมบูรณ์ อันนี้เป็นค้อนที่ใช้กันประจำนะฮะ จะถนัดมือ การจับเหมือนกันนะ จะต้องจับให้ได้1 ใน 3ถึงจะตีมีกำลังอย่าไปจับอย่างนี้นะจับอย่างนี้ไม่ตีไม่มีกำลัง เราจะจับ ช่วงมือเนี่ยประมาณ1 ใน 3ของความยาวของด้ามค้อนนะฮะ อันนี้ก็ค้อนตีสายไฟ ค้อน สำหรับฝังท่อ งานไฟเล็กน้อยเพราะมันจะพกขึ้นไปน้ำหนักเบา เหมือนกันฮะการจับก็จะอยู่1 ใน 3ของความยาวของค้อน แล้วเราจับอย่างนี้ไม่มีกำลัง นะฮะ บางคนตีค้อนไม่เข้าใจวิธี การทำงานก็จะช้าลงนะผมก็เลยแนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ใกล้ตัวเนี่ยครับผม แล้วก็เรารักษาไว้ เพราะค้อนเนี่ยเราก็จะรักษาไว้ อันนี้เป็นค้อนเฉพาะไฟ อันนี้จะการก่อสร้าง นะ ก็จะได้ประโยชน์ นะการตีก็จะมีน้ำหนักมีจังหวะไม่ค่อยผิดพลาดหรอกครับ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนี้ให้เพื่อนๆได้รับทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ